สบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเนาะ พบพ้อกันศิษย์เก่าศิษย์เดิมพี่น้องเอ้ยกับบ่าวต่ายบรรยากาศยาม เที่ยงตอนนี้ ใส่มองเอาปลากระพอของบิวพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง <laughs> ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวอยู่น้ำก็เลย ลงหากินก่อนพี่น้องกลางมองอยู่ในหนอง
กลางมองในหนองแจนานแหละพี่น้องน้องบ่ได้ปล่อยปูปล่อยปลาดอก แบบคันที่มีก็มีแต่ปลาธรรมชาติมันเข้ามาแหละเนาะ
จักสิได้บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
ใส่นะฮะจักได้จัก โตสองโตพอได้ ปิ้งพอได้หยังแหละพี่น้องเอ้ย ใส่ลองเบิ่ง นะฮะมี ตัวถือพอได้กิน หรือบ่จังได๋ก็ถ้าเบิ่งนำกัน สิหมานอยู่บ่
เนี่ย ลักล่มเลย
บ่มันอันน่ะ จักสิได้ไปส่ำใดดอกทุกคนเลยจังได๋ก็เบิ่งๆไปเนาะ สิมีตัวถึกอยู่บ่หรือว่าจั่งใด กำลังใส่ ใส่ปลาไว้ จั่งค่อยมายาม น้องก็กว้างเติบ เป็นนาหนองตัวนี้ ตะกี้คิดว่าสิให้เขาจกออกเป็นไร่นาเลยทุกคนเลยแต่มันหนัก ใครอยากจกเลิกเนาะจกเลิกกว่าไร่นามันก็เลย อัน น้ำค้างมันก็เลยเข้าบ่อยากบ่อยากเกิด เลยว่าเอ้ย ปล่อยให้มันเป็นหนองเลยยามนี้ก็เอาปลา สิแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าว่านะฮะ ถ้ามีเงินมีคำก็เพื่อเขาดุดไร่ดุดนาเนาะ ก็ให้เขาดุดมา ถมอยู่นี่ มาถมมันก็ เฮ็ดนาได้พี่น้องเอ้ย ทีแรกคิดว่ามันสิบ่เลิก ปานนี้ ถ้าเฮ็ดนาแซงนี่พอดีพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ไล่ก่อนพี่น้องเอ้ย ไล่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 ก่อน อันนี้อุ้ยมีตัวถึกอยู่ที่พี่น้อง มีตัวถึกอยู่ทุกคน เห็นอยู่ บ้านปั๊บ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 ฟูฟูฟู
แม่ด็อกเตอร์มาเอาแม่ด็อกเตอร์
อ๋อตะ
เอาพวกเอื้อมึงว่า
อืม
ไหน บ่แล้วไอ้นั่นจะถามจะเอาเอาเลยมันมีหลาย
ถือปลายังเนาะสงสัยปลาปากทุกคน ได้ไปแล้วตัวหนึ่งเต้นกระดกกระดกอยู่ อ๋อยามต่อไป สอง สองตัวแล้วสองตัวแล้ว เห็นปลายัง เอาถืออีกแล้ว ดี ปลาขาว โอ้
นี่เลยปลาบ้านเขาจะทำสีเป็นเนาะ
อืม สามสองสามนิ้วแหละทุกคน เอาดิ เฮ้ยถือสองตัวหนึ่ง ปลาปากนะ
แต่ว่าเขา คืนเขาอย่างไปอย่างว่าเขาเขาเนี่ยไปอย่างว่าเขาตายเห็นมันมีตัวใหญ่
ยันมันยังมาทะแลนตัวใหญ่มันทะแลน เฮ้ย มีบ่
มัน
เอามาเบิ่ง
มันสิมีแต่รุ่น
ดี ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง
เออมันก็มันสิมีแต่รุ่นรุ่นรุ่นสำนี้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 เออว่า
อืม
อันนี้ก็ลูกมัน
ปลาปากปลานิล โอ้ไปปิ้ง บัดนี้ก็มาขนพี่น้องเอ้ย อืมโอ้ข่าว เอาเบิดนะ เด็ดเอาก่อน ขนกันพี่น้อง ขนกันยามแรง ขนขนขนพี่น้อง อ่าตอนนี้ฮุบใส่รถไถเลยพี่น้อง อ่ายอมขึ้นนั่งเต้ง โอ้เกือบหลุดคา เกือบหลุดคาเจอไปแล้ว พลังเจอพลังอยู่คนเดียวเลย กินข้าวอยู่นี่เลยทุกคน ขนไปลงพุละ จะได้กลับมาเอาใหม่ อืมมาแล้วพี่น้องตอนนี้ ปึ๊บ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 โค้งปั๊บปั๊บปั๊บ เข้ามองจอดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม ขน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 บัดนี้ โอ้น้าไผ่ก็มาขนกัน
สบายดีพี่น้องขนข่าวพี่น้องเอ้ย
ไปชี้คึมคึมน้ำแน่แล้วบัดนี้
นี่ก็เพิ่มบ่จักข้าวจักแลน
มาเลย มาเลยมาเลยทุกคนมาเด้อมาเด้อคนข่าวใส่กันเด้อ ทางนั้นก็สีแต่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 โอ้โห ทางนั้นก็สีแต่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 โอ้โห มองกลางกลางป้าเมียหนี เจ้าสิถือบ่ถือหรอกทุกคนเลย แต่อยากไปเบิ่งว่าสิได้จักกระสอบ มาขนเข่าก่อน ขนเข่าใส่กันก่อนทุกคนเลย หัวอยากให้มันแล้วเนาะ ใครเนี่ยแต่มีน้องๆหลานๆมาขนสอยนำทุกคนเลย ว่าสั้นเนี่ยโอ้ สุดยอด ไปขนก่อน ไปดีพี่น้อง หมากมันก็ดีอยู่ทุกคนเลย ปีนี้ก็คาดว่าสิได้หลายเติบอยู่ดอก จะสิได้จักกระสอบจะได้ก็รอลุ้นนำกันเนาะ ขึ้นมานี่เลย ก่อนก่อน ไปเลขสอง สองเลขสอง แทง เข้าเชียร์แล้ว เข้าเชียร์ โอ้พี่น้องเอ้ย เกือบรอด สุกรถ เรียบร้อย พอน้องบิวแบกมานำเป็นพอร์ตเป็นพอน
มาพี่น้องเลย สวัสดีพี่น้อง เข้าได้พี่น้องรถตอนเพิ่งกระถาเอาเนี่ยนั่นเอง
ไปไปเบิ่งน้ำกันว่าได้จักกระสอบเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันทุกคน ว่าได้จักกระสอบ ข่าวหน้าปีนี้สิได้จักกระสอบเนาะ ไปเบิ่งไปเบิ่ง จักกระสอบก็ต้องว่าตามนั้นเนาะ นี่เราก็บ่สามารถคาดเดาได้ทุกคนเลย ต้องเบิ่งไปตามสภาพตัวจริง โอ้กองเฟืองกับบักใหญ่งัวน้องบิ๊กบูมกะ งัวน้องบิ๊กบูมก็มี อืม ไปเบิ่งไปเบิ่ง จะได้กี่กระสอบ ถอยมาจะหลดเลย อืม ว่าข้าก็มาถามเขาพี่น้องเอ้ย <laughs> ถามชื่อเลย อืม อ๋อ ได้ยังกระสอบเลย เอานับเบิ่ง แต่ที่แน่ๆสอบสีเหลืองนี่เช้าแล้วยี่สิบแหละ สอบสีเหลืองนี่เช้าสอบแล้ว ฮะ เท่าไรล่ะ ยี่สิบเจ็ด โอ้ ยี่สิบเจ็ดกระสอบ กรรมกรแรงงานเฮา ทีมงานเด็กๆโอ้ เอาลุยจัดไป ประมาณอยู่ อาจจะได้ก็อยู่ ยี่แปดยี่แปดกระสอบ ยี่แปดยี่เก้ากันได้เนาะ ประมาณยี่แปดนั่นแหละทุกคนเลย ในรถนี่ก็ได้อยู่ปลายดอก สอบหนึ่งกันว่าเนาะ หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วก็ลุยเลยทุกคนเขาจะมาปั่นเขาจะมาสีให้เนาะ ยี่แปด ยี่สิบเก้า สอบที่ยี่สิบเก้ามาแล้วทุกคน เจ้าฮอดสามสิบบ่จักทุกคนเลย สามสิบบ่จักเนาะ อืม ฮอดรอบล่างลานแล้วทุกคนเลย รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้ว เมิดเขา ยังเหลืออยู่ไห่หนึ่งอยู่ทั้งพูนพูนแหละยังไม่ได้นั่นเนาะไห่หนึ่งห้ากะเกี่ยวไห่ล้มมาแล้วทุกคนเลย เขาล้มมาแล้ว ยังไม่ได้พันในสี ยังตัวนั้นล่ะ ลุยต่อ หมดเรียบร้อยทุกคน หมดเรียบร้อยแล้ว จบสิ้น วันนี้ก็ยิบกระสอบทุกคน ได้ไปอยู่สามสิบกระสอบเนาะ ก็ยังเอาไปสองกระสอบ บ่นะไพ่
อืม
อืม
ข้าวสอง
เอาสองกระสอบทุกคนเลย สามสิบ สามสิบกระสอบถ่วน โอเคอยู่คนเลยกองเฟืองกับบักใหญ่
ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่มีปลา
ยังบ่แล้วยังมี ยังมีไห่หนึ่งอีก
จะมีบ่ได้
เออ
เด้ตัวนี้
ยังมีไห่นะพูนพูนแล้วพูน ยังอะไรอยู่ ยังเหลืออยู่ไห่หนึ่งยังไม่ได้ขน
สั่น
เอ้ยมันเหีย หุบปากมันได้ดี หูดออกข้างๆมันลูบออกข้างๆมัน เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้กาศิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กะ จะได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบใจหลายๆ ลาไปก่อนสบายดีพี่น้อง
สบายดีพะลุง
สบายดีพี่น้อง